วันนี้หลังบ้านของเรามีน้องกวางมาเยี่ยมด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่านอกจากกวางแล้วนะคะ ยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะ ค่ะ และนี่ก็คือหลังบ้านของเราในตอนนี้นั่นเองนะคะ ก็คือเอ่อยังมีหิมะปกคลุมอยู่เต็มเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นช่วงฤดูหนาวอยู่นั่นเองค่ะ จริงๆปกติก็คือจะเขียวขจีเลยนะคะ หลังบ้านเราจะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ถัดไปอีกหน่อยตรงนู้นก็จะเป็นข้างๆอะค่ะ จะเป็นป่าเล็กๆอะค่ะ ซึ่งเวลาหน้าร้อนนะคะ ต้นไม้เขาก็คือจะเขียวขจี แล้วก็คือจะทึบไปเลย เราจะไม่สามารถเอ่อเห็นบ้านเอ่อตรงบ้านเพื่อนบ้านตรงหลังบ้านของเราได้เลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าตั้งแต่ที่เราย้ายมาที่นี่นะคะ จะมีสัตว์ชนิดไหนบ้างนะที่แวะเวียนมาเยี่ยมเรากันค่ะ ค่ะ แล้วสัตว์ตัวแรกที่มาเยี่ยมบ้านของเรากันนะคะ ก็คือหมาจิ้งจอกนั่นเอง เพื่อนๆมันมันน่ารักมากนะคะ แต่เราถ่ายวิดีโอมันก็คือวิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งไป แต่ว่าเอ่อวิดีโอจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงใกล้ๆมืดแล้วอะค่ะ ค่ะ แล้วตัวต่อมาก็คือ Turkey หรือไก่งวงนั่นเองค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นไก่งวงตัวเมียนะคะ อเมริกาเนี่ยเขาจะนิยมกินไก่งวงช่วงเอ่อ Thanksgiving นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้จับมากินนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วสัตว์ตัวต่อมาของเราก็คือน้องกวางนั่นเอง ตัวที่เราเห็นอยู่นี่จะเป็นตัวผู้นะคะ เราถ่ายตัวเมียอีกตัวหนึ่งมันไม่ทันนะคะ เขาสวยมาก ค่ะ และตัวต่อมาก็คือกระต่ายนั่นเองค่ะ กระต่ายนี้เราจะเห็นบ่อยมากค่ะ สีบางทีเขาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ก็คือเขาจะอยู่ทั่วๆไปเลยค่ะ และนี่ก็คือน้องเป็ดหัวเขียวนั่นเองค่ะ เขาก็จะบินไปบินมาลงอยู่หลังบ้านบ่อยๆค่ะ และนี่ก็คือเจ้าถิ่นของเรานั่นเองค่ะ เราก็จะเห็นได้ตามทั่วไปเลยนะคะ สีน้ำตาลบ้าง สีดำบ้าง หรือบางทีก็จะเห็นสีขาวด้วยค่ะ ก็คือจะอ้วนทุกตัวนะคะ เพราะว่าที่นี่การกินอยู่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ กบก็มีนะคะ <laughs> ก็คือจะเป็นคู่ปรับกับแมวเรามาก แมวเรานี่ก็คือจะมาเฝ้าเมียงเฝ้ามองทุกวันเลย ค่ะ แล้วสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ นกชนิดต่างๆนั่นเองนะคะ แถวบ้านเราจะมีนกหลายชนิดมากค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันด้วยชนิดแรกนะคะที่เราพบเห็นกันค่ะ และนี่ก็คือนกหัวขวานนะคะ ซึ่งเราจะไม่ได้เห็นเขาบ่อยเท่าไหร่นะคะ นานๆจะได้เห็นเขาทีค่ะ ตัวตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะเห็นเป็นตัวเล็กๆค่ะ ค่ะ ตัวนี้ชื่อ Blue Jay นะคะ คือถ้าใกล้ๆสีน้ำเงินก็คือจะสวยมากเลยค่ะ อันนี้คือ American Goldfinch นะคะ Hummingbird ค่ะ เอ่อ กล้องไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ สองตัวนี้ก็คือ Cardinal นะคะ ตัวผู้เขาจะเป็นสีแดงสดสวยมากค่ะ นกตัวนี้ชื่อว่า Tufted Titmouse นะคะ ออกเสียงยากมาก ก็คือเราชอบเสียงร้องนกตัวนี้มากค่ะเพื่อนๆ เราเลยแนบตัวอย่างเสียงมาให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ แล้วสัตว์ตัวสุดท้ายของเราก็คือกิมจิหมาของเราเองค่ะ บ๊ายบาย